กันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Nextbot ด้วยไอ้ลูกหน้าคนไล่ผมนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย ผมจะเลือกด่าน Backroom นะครับ ว่า <coughs> เชี่ย ว่าผมเลือกโปรไฟล์ Backroom นะ โอเค แล้วก็จะไปเล่น แล้วก็ summon นะครับ Nextbot นะ ว่าผมจะได้ตัวอะไรแป๊บนึงนะ โอเค เราเล่นกันเลย โอเค ผมก็เกิดมาแล้วนะ โอเค ผมต้องหาเหรียญให้ครบ 20 อันนะครับ ถ้าผมหาเหรียญไม่ครบนะครับ ผมจะตายเอ้ยเฮ้ยถ้าผมตายนะครับ ผมจะจบคลิปนี้ทันทีนะ โอเค ไอ้เจมส์ไล่กูยังไม่หายเลย กระจอกนะครับ ผีลูกหน้าคน โอเคครับ ผมขอโทษครับเว้ยเอ้ยเชี่ย
น้ำที่อยู่ห้องนู้น
ยุบขอตัดคลิปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตายสักเม็ดนะครับ ผมไม่ได้ตายสักเม็ดนะครับ ที่ผมตัดคลิปที่เกี่ยวน้องมันกวนนะครับ โอเคเมื่อกี้น้องผมมันกวนนะครับ ต้องหาเหรียญให้ครบ 20นะครับ ไอ้เหี้ย นั่นไง ไอ้ตัวนี้มันโคตรง่ายเลยครับ แต่จอกมากเลยครับ นี่ครับมันกระจอกมากเลย อุ๊ยเหี้ย ผมอาจจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าผมใช้สมาธิมาก โอ้ยเชี่ยทางตันเลย เออ ยังไงเหรียญนะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยไอ้สมายมันชื่อว่าสมายนะครับ โอ้ย โอ้ย นี่แหละมันจะเลือกตามผมไม่เชื่อเดี๋ยว <coughs> ผมจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะ ไอ้เชี่ยนี่มันอยู่ตามกู มันไม่อยู่ตามหรอกครับ มันเป็น Nextbot มันจะไล่ชิดหยอกมันอยู่เสมอโอ้ เมื่อไหร่ผมจะเจอเหรียญอีกเนี่ยผมต้องหาเหรียญให้ครบนะครับ ถ้าผมเจอเหรียญ30เท่าไหร่วะ13นะครับมันจะบอกใบเหรียญนะครับว่าเหรียญอยู่ตรงไหนทั้งหมด ตามกูอี สบาย Nextbot โอ้ยเชี่ยทางตันนะครับทุกผู้ชมผมเจอทางตันด้วย ถามว่าทำไมมัน one shot ผมไม่ได้นะ โอเคแป๊บนึงนะครับขอตัดคลิป ท่านผู้ชมจะถามว่าผมตัดคลิปบ่อยจังเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องมันกวนนะครับมันกวนโคตรบ่อยเลยผมก็เลยต้องรีบตัดคลิปบ่อยๆนะ โอเคไอ้เหี้ยนี่มันกระตายอย่างกูอย่างเดียว เอ้ย โอ้ย เนี่ยครับโอ้มันจะบ้าอีก ถามว่า ผมเด็กกระโปรงเล่นใช่ไหมใช่ครับผมเป็นเด็กกระโปรง เล่น เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาด่าผมในคอมเมนต์อีกยังไม่มีใครดูช่องผมเลย ถ้ามีคนดูช่องผมผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ โอเค ผมหาเหรียญอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว ผมคิดว่าวันนี้ไม่จบแน่เลย ถ้าถามว่าเกมอะไรเหรอเดี๋ยวค่อยบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อคลิปนะครับว่าเป็นเกมอะไร โดดใน Play Store ได้แต่ที่รู้คือมึงหยุดตามกูได้แล้วโอ้ กูจะหาอีกประมาณกี่เหรียญวะ เอาได้ไง เอากูได้เก็บเหรียญ ผมต้องหาเหรียญอีก13ครับไม่ใช่13ดิ3เลย ว่าถ้ามันครบ13มันบอกใบเหรียญผมนะครับนั่นไงนี่ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่นาน คลิปแรกของผมเอง อะไรกูแล้ว โอ้ไม่โอ้โจรมนเอ้ยจมมนโอเคผมพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วย ถามว่าทำไมผมไม่พูดเสียงดัง ไม่รู้ เลิกถามกูได้แล้ว เมื่อกี้ผมกินขี้มูกเก่ง ไม่เจอเหรียญเลยเว้ย เออเจ็บ อยู่ดี ผมยังจะหาเหรียญยังไม่เจอเลย โอ้เหรียญอยู่ไหนผมไม่ใช่เกย์นะแต่ผมพูดแบบนี้เด็ก เฮ้ยนี่บอส นี่กวดสมายนะครับไอตัวนี้มันชื่อว่าสมาย แล้วมันกำลังไล่ฆ่าผมอยู่แต่ผมยังไม่ตายเลยกระจอกไอ้นี่กวดงู เออบอส เมื่อไหร่ผมเจอเหรียญอีกเนี่ย เหรียญ เหรียญ เหรียญอยู่ไหน เออโอ้ นี่คือมันบอกว่า SPD นะครับเอ้ย ได้ยินไหมคนบอกว่า SPD นั่นได้ยินอีกแล้ว โอเคนี่ไงเหรียญเย็ดเอ้ากูจะเก็บเหรียญไอ้งูนี่ไอ้เด็กบอสเดี๋ยว จะเก็บเหรียญเอานี่ไงเก็บได้ละ โอเคครับตอนนี้ผมเริ่มมัวแล้ว ไงเหรียญอีกอันนึงไอสัตว์กูจะเก็บเหรียญ เนี่ยครับมันจะบอกไว้ว่าเหรียญอยู่ไหนทั้งหมดนะครับ โอเคมันจะบอกทั้งหมดเลยนะ ว่าเหรียญอยู่ไหน แค่นี้ก็ easy อะถ้าผมมาเหรียญครบผมจะจบคลิปนี้เลย คุณ จะไม่ได้มาดูผม คุณจะได้ไม่ต้องมาดูผม เล่นเกมนะครับได้ไม่ต้องมาเสียเวลาชีวิตกับผม อืม ทำไมเขาหัวเราะ UPD อ่ะ ไม่เข้าใจเลย กูไม่ใช่หัวเราะกูจะฆ่ามึงไง แต่มึง one shot กูไม่ได้ฮะวาย Nextbot ผมต้องไปเก็บเหรียญนั่นนะครับ ความเซเลบอยู่ที่ไหน <coughs> ใกล้จบแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้จะจบแล้วนะครับ ผมจะได้เหรียญแล้วโอ้นั่นไงเหรียญ โอเค ลาก่อนท่านผู้ชมจะ